คุณคิดว่าการแลก Subscribe ใน YouTube ดีจริงหรือไม่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความคิดเห็นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับว่า การแลกซับใน YouTube ดีจริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะท่านผู้ชมน้ำจะบอกหนึ่งประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะคะว่า การแลก Subscribe ไม่มีข้อดีแม้แต่ข้อเดียว เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟัง 2 เหตุผลค่ะ ค่ะเหตุผลแรกนะคะที่บอกว่าการแลก Subscribe ไม่มีข้อดีเลยก็คือว่าคนที่ติดตามเราเนี่ยเขาติดตามเพราะเขาแลกผู้ติดตามกับเรา เขาไม่ได้ติดตามเพราะเขาชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรา ไม่ได้ติดตามเพราะเขาอยากติดตาม หรือชอบผลงานของเรานะคะท่านผู้ชม ข้อที่ 2 เลย การแลกผู้ติดตามจะมีผลกระทบตอนที่เราเปิดสร้างรายได้ เพราะอะไร เพราะคนที่เราแลกมาเนี่ยเขาไม่ได้ติดตามเราเพราะผลงานใช่ไหมคะท่านผู้ชม แล้วทีนี้พอเราลงคลิปวิดีโอแน่นอนว่าผู้ติดตามคนนั้นจะไม่ดูคลิปวิดีโอของเราแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ดีเลยไม่ควรแลกผู้ติดตาม และสิ่งที่ควรทำคือการลงคลิปทุกวันขยันหมั่นเพียรค่ะท่านผู้ชมเหมือนกับการเรียนหนังสือนั่นแหละ ไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็ขยันลงคลิปทุกวันนะคะท่านผู้ชม สักวันหนึ่งมาถึงแน่นอนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ